โค้งซ้ายกลับโค้งซ้ายกลับ ขึ้นไปตัดเนินขึ้นไปนิดนึง ตัดขึ้นไปให้ได้ถ้าไม่ได้วิ่งตามวงกลมไปก่อนวิ่งวงกลมไปเรื่อยๆให้ได้ก่อนวิ่งวงกลมลงปั๊มลงปั๊มลงปั๊ม ลงปั๊มลงปั๊มจำได้ป่ะเหมือน pump track อ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
นั่งพักก่อนไหมคะ
หนักไปป่ะ
ทำไมต้องร้องไห้ล่ะลูก
ป๋าหนักไปไหม หนักไปเหรอ
ดูโดนนี่ร้องไห้
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยลูก ทำไม่ได้ก็ค่อยๆพยายาม กดดันตัวเองทำไม
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
roykaew All Area ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามเซิร์ฟสเก็ตครับที่มีชื่อว่า farmersurfer ครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าชาวนาบ้าคลื่น
สนามนี้เป็นสนาม bowl ที่มีรูปร่างแบบโอ้โหรูปทรงแปลกมากแล้วก็ยาวแล้วก็สามารถที่จะเล่นโดยที่ไม่เบื่อสามารถเล่นไปแล้ววนกลับมาได้ในคนละทิศทางด้วยซึ่งตรงนี้เราบอกได้เลยครับว่าร้อยแก้วไม่รู้จะเล่นได้แค่ไหนคือสนามนี้เป็นสนามที่แบบน่าจะใหญ่มากที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้วแล้วก็เลยอยากจะพาร้อยแก้วมาเล่นวันนี้ครับพิสูจน์ดูว่าร้อยแก้วเขาจะไปได้แค่ไหนร้อยแก้วกลัวไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูรูปทรงกันนะว่ารูปทรงข้างล่างสนามเป็นยังไงแต่ว่าเราต้องรอหมดรอบนี้ก่อนเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป็นรอบครับซึ่งสนามนี้นะมันก็เป็นสนามที่ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพด้วยอยู่ที่
บางใหญ่นนทบุรีค่ะ
เดินทางมาไม่ไกลครับสะดวกมากใกล้มากเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าร้อยแก้วจะทำได้แค่ไหนกับสนามโบที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นมา
วันนี้ร้อยแก้วได้ครึ่งทางของที่เนี่ยร้อยแก้วก็ดีใจมากเลยค่ะร้อยแก้วเคยเล่นโมมาแล้วนะคะครั้งหนึ่งแต่ร้อยแก้วก็ยังทำไม่ได้นะคะพอมาเจอสนามนี้ร้อยแก้วก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะ
แต่วันนั้น pump track ร้อยแก้วเล่นได้ประมาณไม่นานก็เป็นนะพอไปได้แล้วนะฝึกอยู่พักหนึ่งแต่พักใหญ่ๆเหมือนกันนะล้มไหมวันนี้ร้อยแก้วว่าล้มไหม
ดู
ล้มใช่ไหมแต่เรามีอุปกรณ์ safety มาเรียบร้อยเราก็เดินดูกันก่อนไหมคือร้อยแก้วมาจากทางนู้นอ่ะ
เอาขาซ้ายนำเร็วคนไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวร้อยแก้ววิ่งมาถ้าเกิดว่าวิ่งมาตามลานเลนข้างล่างมันก็จะเรียบๆเข้าใจป่ะแต่ถ้าร้อยแก้วอยากจะหวือหวาแล้วก็ตัดขึ้นเนินขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็เหมือนกับเราเล่นคลื่นใช่ไหมแต่ถ้าคนเขาเก่งๆเขาก็อาจจะขึ้นมาสูงๆแล้วก็ไปอย่างนี้ก็ได้แต่ร้อยแก้วอาจจะตัดขึ้นไปเรื่อยๆตัดขึ้นไปเรื่อยๆก่อน survey สนามดูก่อนว่าไหวเปล่านะเดี๋ยวนี้พี่เปิ้ลใช่ไหมครับพี่เปิ้ลสอนร้อยแก้วเล่นหน่อยนะครับอ่ะร้อยแก้วลองดูยังไงดีครับ
ตั้งตรงนี้ลูก
พี่เปิ้ลนี่เขาเป็นคนโบกปูนเลยนะร้อยแก้วที่เขาสร้างสนามนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาถึงรู้
มัดเหล็กด้วยตัวเอง
ใช่
ย่อห้ามยืนเลย พยายามให้ไหล่อยู่ตรงเท้าหน้าให้ได้ ห้ามเปลี่ยนผ้าจากนี้นะ โอเคไหม
ทำไมหายใจแรงจังไง อ้าว
<laughs> โอเค 1 2 3 เสีย ว้าวเห็นไหมล่ะ ไปเลย
ขึ้นเนินหน่อย มันจะได้มีแรงส่งร้อยแก้วพอแล้วร้อยแก้วอย่าลืมเนี่ยร้อยแก้วที่เล่น pump track มันต้องย่อยืดอ่ะร้อยแก้วต้องย่ออย่างนั้นยืดอย่างนั้นด้วย ตอนนี้ร้อยแก้ววิ่งเลนล่างได้ใช่ไหมครับเหลือเลนอะไรครับ ตรงนี้แหละไปเลยปล่อยไหลไปนะหนึ่งสองทำได้ไหมสู้ไหม ไปหนึ่งสองปึ๊บไป
อันนี้นะ
ย่ออย่างเดียวย่อไป
มันใหญ่เกินไปอ่ะ
โค้งขึ้นไปโค้งขึ้นไปเบาๆเบาๆไม่ได้กระโดดลงมา ไม่ได้กระโดดลงมาแค่นั้นเองไปกลัวอะไรเมื่อกี้ร้อยแก้วขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมร้อยแก้วก็ปาดลงมาหน่อยนึงเอาใหม่ไหมเราไปฝึกตรงนี้กันหน่อยดีกว่าเฮ้ยมีไม้ถูพื้นด้วยโอ้โหสุดยอดร้อยแก้วมาโค้งนี้สวยเว้ย โค้งซ้ายกลับโค้งซ้ายกลับ ขึ้นไปตัดเนินขึ้นไปนิดนึง ตัดขึ้นไปให้ได้ แล้วก็ลงมาหนึ่งสองไปไปปล่อยมือ โค้งไปเหวี่ยงขึ้นไปเหวี่ยงขึ้นไป เหวี่ยงขึ้นไป ลงมา เหวี่ยงขึ้นไป โอ้ยเราฝึกโบนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นข้างนอกโอเคปะ กินขอบซ้ายไป มันต้องย่อยืดด้วยแล้วแก้วพอลงย่อ พอย่อลงมาแล้วลงมาให้มันตรงไปเลยไป โอ้สูงไปจริงไหม ซ้ายไป เราแค่เริ่มเหนื่อยแล้ววันจะไหวไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ไหวนะ ไหวไหม โอเค
พักก่อนครับ
พักก่อนครับเดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อน และเซิร์ฟสเก็ต2ตัวที่เราเอามาให้ร้อยแก้วเล่นวันนี้นะครับก็คือ2ตัวนี้เป็นไงบ้างร้อยแก้ว
ใช่ ในแก้วเลือกสองตัวนี้เองเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นลายนักบินอวกาศแบบเท่ๆเลยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบล้อสีแดงเท่ๆเลยนะคะสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
ร้อยแก้วไม่เคยมีเซิร์ฟที่เป็นล้อสีแดงเลยนี่เนาะ
ไม่มีเลยค่ะไม่ใช่สีดำ
คือครั้งแรกจะซื้อล้อเปลี่ยนก็ไม่ซื้อนะซื้อเซิร์ฟใหม่ไปเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมได้ตัวนี้ล่ะ
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบอมยิ้มนะคะแบบเท่ๆเหมือนกันเลยค่ะล้อดำด้วยเท่ยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
นี่แล้วพื้นด้านหน้าเป็นยังไงบ้างร้อยแก้ว
เป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นแถบสีเหลืองแบบตัดกับสีดำนะคะเท่ๆเลยนะคะแต่ทุกคนสังเกตไหมคะตรงนี้มันเป็นสีทองด้วยค่ะ
นี่นึกว่าถนน แหมสังเกตตั้งยันน็อตเลยนะ
สังเกตจะน็อตเลยส่วนอันนี้นะคะแล้วก็ชอบตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นแถบสีแบบสายรุ้งแบบนี้เลยแถบตัวนี้ก็น็อตสีดำค่ะ
สีลุ้ง ตัวนี้ร้อยแก้วเขาชอบมากและเซิร์ฟสเก็ต2ตัวนี้ของร้อยแก้วครับผมซื้อมาจากที่
ใช่
Shopee ชื่อร้านว่า
เซิร์ฟสเก็ต kingyo ครับ
เดี๋ยวแม่อ้อจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับจะบอกว่าตัวนี้เราซื้อมาตอน flash sale ไม่ถึง 2,000 ด้วยราคาดีถูกมาก
งั้นถ้ายังไม่ถึง 2,000 ป้าก็ซื้อมาอีกสัก4ตัวนะคะ
ซื้อ ได้เลยเดี๋ยวซื้อเลยซื้อเพิ่มอีก 2-3 ตัวเลยราคาขนาดนี้ซื้อได้เยอะๆเลยและที่เราเลือกซื้อเซิร์ฟสเก็ตร้านนี้เพราะว่าแพ็คของไว
ใช่
แพ็คของดีส่งมาไวมีลายให้เลือกเยอะมีให้เลือกหลายราคานะครับมีเซิร์ฟสเก็ตหลายแบบหลายราคาให้เลือกมีตั้งแต่รูปทรงที่เหมาะกับเด็กเหมาะกับผู้ใหญ่อะไรหลายๆอย่าง
อือฮึ
ก็เนาะร้านนี้ลองเข้าไปเลือกซื้อดูกันครับแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ที่ Shopee นะครับร้านเซิร์ฟสเก็ต kingyo เดี๋ยวแม่อ้อจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลย
อาจจะใช่ ไปเล่นกันต่อเถอะป๊าป๊า
ยังจะต่ออีกเหรอ
ไป
ไปโอเค เอาตัวไหนดีตอนนี้
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ไป
เอาหนูขึ้นด้วย
เอา
ไอเออโอ้แม่ตรงนี้บรรยากาศดีเลยมีสระบัวด้วย แม่ตรงนั้นชันมากเลยอะ
เฮ้ยโบตรงนู้นชันมากอ่ะต้องขึ้นไปแบบนี้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป พยายามสอนร้อยแก้วอยู่
อันนี้มันเป็น bowl เล็กๆหลุมเล็กๆสำหรับ
โบเล็กๆก่อน
beginner เดี๋ยวเราค่อยไปลงที่แบบเป็นหลุมใหญ่ๆเนาะป๊าป๊า
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวต้องเสริมแรงตรงนี้ก่อนตอนนี้ร้อยแก้วยัง
ไม่เหรอติ๊กเขารู้สึกเขาทำไม่ได้เหรอ
มันเหนื่อยสำหรับเขาเหมือนกันคือร้อยแก้วเขาอาจจะทำได้แต่แบบมันไม่ได้สามารถที่จะไปได้ดูเหมือนกับมืออาชีพตอนนี้ร้อยแก้วพยายามฝึกอยู่ ซึ่งถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้ฝึกหนักอยู่อ่ะไป
เพราะเรายังไม่เคยเล่นแบบนี้
ไป
น่าเสียเลย
น่ะแต่มันน่าเสียน่าเสียไปลง
ดีขึ้นไหมป๊าป๊า
ต้องดีที่สอนนี่มันต้องเอาให้ได้ถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่ใช่เลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงดิ โคตรโหดด้วยนะบอกให้โคตรโหดด้วยนะสอนเลขไม่โหดนะ ส่งเลยส่งหนึ่งสอง ขึ้นมาถึงแค่ไหนถึงแค่นั้น แล้วก็ดันต่อไปเลย อ่ะมา
พักไหมพักไหม
พักไหมแล้วแก้ว พักเหรอ พักไหม ไม่พักนะไม่พักไม่พัก
นั่งพักก่อนถามซิว่าเป็นอะไร
ไม่พัก เฮ้ยไปต่อได้อีกรอบไหม อ่ะลบหนึ่งสองลุย ตัดยาว ลง ลงย่อด้วย ไป
นั่งพักก่อนไหมคะ ยากมากไหมลูกทำไมครั้งนี้เครียดยังไง ทำไมถึงเครียดอะคะพูดได้นะ
หนักไปป่ะ
ทำไมต้องร้องไห้ล่ะลูก
ป้าหนักไปไหม หนักไปเหรอ
ดูโดนนี่ร้องไห้
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยลูกทำไม่ได้ก็ค่อยๆพยายามกดดันตัวเองทำไม
ทำไม่ได้ค่อยทำใหม่แต่เรารู้ว่าเราพยายามยังที่ป้ารู้สึกว่ายังไม่ได้ก็คือยังไม่ค่อยพยายามเต็มที่ถ้าพยายามแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังไม่พยายามแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วหรือว่าพอแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
หนูเหมือนอึดอัดเลยอะอึดอัดอะไรโมโหตัวเองที่ทำไม่ได้เหรอลูก ใช่ไหม แล้วร้องไห้ทำไมอะคะ ฮะอยากมาไม่ใช่เหรอลูกฮะ ฮะ เป็นอะไร
moment เนี้ยป้าเคยเห็น moment ของความที่ว่าโดนคาดหวังไงแล้วแก้วโดนป้าคาดหวังไงว่าหนูจะเล่นได้ไง แล้ววันนี้พอป้าเห็นว่าสิ่งที่หนูทำมันไปไม่ได้อย่างที่ป้าคาดหวังไงหนูเลยอึดอัด moment ของความที่ว่าโดนคาดหวังไง
ร้อยแก้วเขาผ่านความกดดันตัวเองนะคะ ปกติเวลาเขาจะทำเขาเล่น pump track แล้วตอนที่เขาฝึกแรก ๆ เข้ากรวยอ่ะแป๊บเดียวเขาก็ทำได้ แต่พอมีครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้สักที
ไปยาว
เขาก็เลยเครียดแล้วก็ร้องไห้ แต่เนี่ยค่ะ พอคุยให้เขารู้สึกว่าใจเย็นๆแล้วเขามาตั้งหลักใหม่ เขาก็ผ่อนคลายแล้วก็เริ่มทำได้แล้วค่ะร้อยแก้วเขามีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ มาดูว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นไหม
โอเคเอาใหม่เมื่อกี้ร้อยแก้วต้องสะสมแรงให้ได้ร้อยแก้วจำได้ไหมตรงนี้พอเราลงไปมันมีแรงฮะพอมีแรงสะสมเนี่ยมันจะทำให้เราขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าร้อยแก้วลงมาเล็กๆแล้วขึ้นต่อมันขึ้นไม่ได้แน่ต้องลงมาให้มันมีแรงสะสมแล้วก็ต้องย่อช่วยไป เดี๋ยวต้องทำได้ ขึ้นไป ลงมาย่อ เข่าด้านซ้ายย่อหน่อย ขึ้นแล้วลงให้ยาว ลงให้ยาวมาสะสมแรงแต่ถ้าเราลงปุ๊บเราหักขึ้นลงปุ๊บหักขึ้นเนี่ยมันไม่มีแรงมันไม่ใช่เล่นอยู่พื้นเรียบเราจะเล่นพื้นสูงพื้นราบแล้วก็ขึ้นพื้นสูงลงตรงนี้ไปขึ้นตรงนู้นพอขึ้นตรงนู้นปุ๊บใช่ไหมกลับหัวลงกลับหัวลงลงมายาวเลย ลงมาให้แรงเลยพอยิ่งลงมาแรงๆปุ๊บมันจะมีแรงให้ขึ้นต่อ ได้แล้วได้แล้วไปยาวๆ ไปยาวๆเลย เยี่ยม ตัดลงมายาวขึ้นไปขึ้นไปสูงลงมายาวๆลงให้ยาวก่อน มันไม่เหมือนกันเล่นพื้นราบนะ1 2 3ไปลุย สวยขึ้นไป ลงย่อด้วยขึ้นไป ลงมาถึงนี่เลย หักลง สวย ถ้าขึ้นปุ๊บแล้วเรากว้างแรงมันจะน้อยเพราะนั้นมันอยู่เราเบรกลงอ่ะเราต้องสะบัด จิกหน้าลงให้เร็วไม่เป็นไรเราค่อยๆฝึกไปเองไป ลงไปลงให้ย่อแรงๆย่อแรง ขึ้นให้ยืดสูง ลงย่อ ขึ้นมาทางนี้มาทางนี้ให้ได้มาทางนี้ให้ได้ดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปแล้วแคบลงมา ไม่เป็นไรไฟติดแล้วไฟติดแล้วไป
ไว้ค่ะ ก็ลมมันมาตั้งนานมันกว่ามันจะหยุดอ่ะ
ไปหนึ่งสอง
เป็น
ไป จิกให้คมนะ ไม่ต้องหยุดลง
ให้ดู
ป้าทำให้ดูนะโอเคนี่ดูนะพอขึ้นมาปุ๊บนี่ ลงนี้เลย พอขึ้นปุ๊บนี่ ลงนี้เลยนี่โดดโดดนี่ขึ้นปุ๊บนี่ ลงนี้เลยนี่ เข้าใจป่ะ สายขวานะขึ้นเนินไปขึ้นเนินไปเนินหนึ่งก่อน ขึ้นเนินหนึ่งหักลง แต่ขึ้นเนินนู้น
น้องเขาไหลได้ถึงไหนผมถ่ายให้ก็ได้นะ
อ๋อ
ไหลตามให้ได้
เขายังขึ้นเนินไม่ค่อยได้เลยครับ
ไหลทันไม่งั้นวิ่งไม่ทันนะ
<laughs> เอาเลยครับพี่เล่นก่อนเลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่างผมก็อาจจะขออนุญาตรบกวน <laughs> ขอบคุณมากๆครับโอ้พี่เขาอุตส่าห์จะช่วยถ่ายด้วยหนึ่งสอง ขึ้นเนินให้ได้ ขึ้นไปเนินนั้นนะขึ้นไปให้ได้เนิน ยาวไปเลยขึ้นไปลง
เท่มากลูกเท่มาก
ขึ้นมานี่ขึ้นมาให้สูงเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างนั้นแหละถูกต้อง ขึ้นไปให้สูง โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ถ้าไม่ได้วิ่งตามวงกลมไปก่อนวิ่งวงกลมไปเรื่อยๆให้ได้ก่อนวิ่งวงกลมลงปั๊มลงปั๊มลงปั๊ม ลงปั๊มลงปั๊มจำได้ป่ะเหมือนปั๊มแท็กอ่ะเฮ้ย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  โอ้ยใครก็ทำอย่างนั้นเล่าก็นั่งก็รู้มันลื่นมันเป็นเนินเอียงใช่ไหม โหเมื่อกี้ดีเปิดกล้องไว้เลย โอเคตอนนี้เราปิดคลิปก่อนดีกว่าแล้วแก้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ปิดคลิปตอนนี้เดี๋ยวมีน้ำตามาอีกโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้กันด้วยบ๊ายบายค่ะ
ร้องไห้เยอะยังไงวันนี้